อ้าวให้รางวัลด้วยให้รางวัลด้วยเร็ว <laughs> อ่ะเต้นก่อนดูก่อนเร็ว ท้าตะกแตนไงเร็วลุก
พี่พงษ์ร้อนอยู่นะพี่
เร็ว
ร้อน
<laughs> นุ่น
ลงไปตั้งใหม่
เล่นให้ดีด้วย ถ้าเล่นไม่ดีตีตามอายุอ่ะ
โอเคครับ
ไทยไทยนี่ตีตามน้ำหนักนะ
เช็คทดสอบสาม
ปวดไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวด
สี่ ห้า เช็คทดสอบ
ไอเรามันข้าวข้าวไม่ปลามันเออ
ยังเริ่มจับไปยัง
อ้าว เต้นไปดำดงด้วยทำท่าตั๊กแตนไปดำดงด้วยเร็วเร็วแต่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 เออ ทำอย่างนี้นี่ตั๊กแตนนี่เร็ว เออ <laughs> เร็วทำตั๊กแตนไปดำดงด้วยเออไอ้แล้วร้อง อ่า เออร้องใกล้ๆไอ้นอจานนะนะฮะ สาว ไอ้เงาเนี่ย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 เอ้ยยายเท้าไม่ปลามัน ไอเรามันข้าวไม่ปลามัน กะยาน
ไม่อยู่แบบมันจะมีไฟ
เอาเหรอโอ้โหโทรศัพท์แจ๋วอะแบตต้นมีไฟด้วย โอ้โหแจ๋วมากเลย จะ นอนสั่นนะ
ถ้าเปิดมันจะมีไฟ
แน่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  ไอ้ยาแน่แน่แน่
เช็คสี่ทดสอบ
โอ้ยโอ้ย
สี่ห้า สามสี่ห้าสี่ทดสอบ
อันนี้